AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องอื่นๆบ้างนะครับ เพราะเราวันนี้เป็นวันเสาร์ครับผมเราผมก็เลยอยากจะมาคุยในเรื่องของการฝึกวิเคราะห์ภาพ อี พี สอง ครับ ไม่ได้ ไม่ไม่รู้ว่าเป็นตามคำเรียกร้องของใครหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ผมอยากจะ เอาภาพต่างๆมาฝึกวิเคราะห์ภาพกันดูครับผม วันนี้ก็เลยเราก็จะหลุดจากการคุยเรื่องเกี่ยวกับพวกผักสลัดออร์แกนิกกันบ้างนะครับ เรามาคุยกันในเรื่องของภาพถ่ายบ้าง เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ผมก็ชอบในการถ่ายภาพอยู่แล้วด้วย โอเค เบื้องต้นนะครับ ก็คือถ้าใคร ถ้าใครสนใจเรื่องถ่ายภาพ และอยากจะมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับถ่ายภาพ ก็ไปที่ช่องของ AiSarn ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ playlist ของ AiSarn รู้แล้วบอกต่อ ก็จะมีสอนถ่ายภาพเยอะไปหมด แล้วก็เรื่องอื่นๆ เรื่องอื่นๆ เรื่องอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ที่ผมมีพอมีความรู้ แต่หลักๆก็คือจะจะเน้นไปทางเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพ เพราะว่าผมเติบโตมาจาก เป็นโปรแกรมเมอร์ แล้วก็ชื่นชอบการถ่ายภาพเป็นหลัก แล้วก็อยู่กรุงเทพมาเกือบ ยี่สิบ ปี ผมก็สอนถ่ายภาพอยู่ครับ โดยสอนพื้นฐานต่างๆทั้งหมด ก็คือถ้าเราเข้าใจพื้นฐานแล้วอะครับ เราจะถ่ายภาพได้ทุกแนวเลย ตามที่เราต้องการเลย เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะใช้กล้องมือถือแต่หลักๆแล้วเราก็ต้องจัดองค์ประกอบภาพอยู่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาฝึกวิเคราะห์ภาพกันว่า ว่าการจัดองค์ประกอบภาพอ่ะมันทำให้ภาพเราสวยขึ้นได้ยังไง อันนี้ก็คือหัวข้อ นี่นะครับ เทคนิคการจัดองค์ประกอบภาพ ถ้าใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับการจัดองค์ประกอบภาพ ไม่ว่าคุณจะถ่ายด้วยกล้องมือถือ กล้อง compact กล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือกล้อง mirrorless อะไรก็แล้วแต่ คุณก็สามารถ เอาองค์ประกอบภาพพื้นฐานต่างๆ ไปฝึกแล้วก็พัฒนามันได้ วันนี้เราจะมาฝึกวิเคราะห์ภาพจากเว็บไซต์ One Island เหมือนเดิมนะครับผม อี พี สอง ครับ ฝึกวิเคราะห์ภาพ ทำไมถึงฝึกวิเคราะห์ภาพมันดีต่อเรายังไง ก็คือถ้าเราวิเคราะห์ภาพเป็นนะครับ เราจะรู้ว่า ภาพของคนอื่นนะเขาสวยด้วยยังไง ยิ่ง ยิ่งถ้าเราเปิด เปิดโลกมากๆ ก็คือเราไม่ควรจะดูภาพถ่ายอยู่แค่ประเทศไทยนะครับ คือภาพสวยๆทั่วโลกอะครับ มีมากมาย มีตาตากล้องทั่วโลกไปหมดที่เขาถ่ายภาพสวยๆกัน โอเค วันนี้เราจะมาฝึกวิเคราะห์ภาพ Portrait ครับ Portrait ก็คือถ่ายภาพบุคคล เพราะว่าเราทุกคนคงเคยถ่ายภาพบุคคลถ่ายอะไรกันแล้วใช่ไหมครับ การถ่ายภาพบุคคลมันไม่ใช่การลบสิวลบริ้วรอย แล้วก็ทำภาพขาวๆไบรท์ๆแล้วมันจะสวยอะไร อันนั้นมันก็แค่ส่วนหนึ่งของการถ่ายภาพบุคคลนะครับ แต่จริงๆการถ่ายภาพบุคคลอ่ะ มันมีอะไรมากมายกว่านั้นเยอะ มันมีเรื่องของการจัดองค์ประกอบภาพ มันมีเรื่องของโทนสีอารมณ์ แววตาต่างๆ อย่างที่เราเคยรู้กันนะครับ ว่าถ้าถ่ายภาพบุคคลเราก็ต้องโฟกัสดวงตาให้ชัด เพราะว่าดวงตามันคือหน้าต่างของหัวใจที่มันจะสื่อสารออกมา ทำให้ภาพของเราเป็นไปในทิศทางไหน หรือดูมีความน่าสนใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค เรามาดูภาพแรกกัน ปุ๊บ เห็นไหมครับ ภาพนี้ ภาพนี้ถ้าเราจะสังเกตดีๆก็คือเอ่อภาพบุคคลจะไม่ได้อยู่ตรงกลางภาพนะครับ อันนี้จะอยู่ตรงจุดตัดเก้าช่อง ก็คือแบ่งภาพเป็นเก้าส่วน แล้วก็ใบหน้าของคนจะอยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมือของหน้าจอนะครับ ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็น งู แล้วก็ถ้ามองจากมุมนี้ก็คือ เอ่อเด็กเด็กผู้หญิงคนนี้ครับ เขานอนถ่าย แล้วก็มีงูนอนถ่าย แล้วก็มีงูเลื้อยขึ้นมา เราจะให้งูมันเลื้อยผ่าน ผ่านตรงแววตาเห็นไหมครับ ทำไมเขาไม่เอางูมาพาดดวงตา เพราะมันก็จะไม่เห็น ไม่เห็นดวงตาที่ ที่ดูมีความมุ่งมั่น แล้วก็ออก ออกจะเศร้าๆนิดๆ อะไรประมาณนี้ครับ จากแววตา แล้วก็ผิวกระอะไรต่างๆของ ของเด็กเห็นไหมครับ ว่าเขาไม่ต้องมานั่งลบเลย เพราะฉะนั้นคือภาพถ่ายบุคคลไม่ใช่ว่าจะต้องขาวสวยหรืออะไรนะครับ แต่มัน มันก็คือเป็นภาพบุคคลที่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูเป็นเขาจริงๆ อย่างเงี้ยครับ ความน่าสนใจของภาพนี้ก็คือการจัดองค์ประกอบภาพ ชัดเจนเลยว่าจะอยู่ อยู่ อยู่ด้าน ด้านจุดตัดตรงนี้ แล้วก็แววตา แล้วก็สิ่งที่ดึงดูดความน่าสนใจก็คืองูตัวนี้ครับ งูที่พาดผ่าน งูที่เลื้อยผ่านตรง ตรงใบหน้าอย่างเงี้ยครับ มันสร้างความน่าสนใจให้ภาพนี้ดูมีอะไรเพราะสีของผิวเราสีเหลืองใช่ไหมครับ พอตัดกับสีของงูที่เป็นสีดำ แล้วก็มีลวดลายอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันชัดแต่ แต่แววตาเลยลงไปก็เบลออย่างเงี้ยครับ มันทำให้ภาพอะเวลาเรามองปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาโฟกัส คนเราเวลามองมันจะโฟกัสในสิ่งที่ชัดก่อนแล้วค่อยไปหาที่เบลอ แล้วก็ภาพโดยรวมอะครับ โทนสีอารมณ์ของภาพ มันสวยครับ มันดูแล้วมันน่าสนใจมากๆ เป็นภาพที่ ผมมองที่แววตาน้องเมื่อไหร่ ผมก็ยังรู้สึกถึงความออกจะเศร้าๆ แล้วก็ เศร้าๆ แต่ดูมุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่แสดงออกมา อันนี้คือหลักๆของการถ่ายภาพ portrait นะครับ ก็คือเขาจะโฟกัสที่ดวงตาเป็นหลัก เพื่อความสวยงาม อีกแนวหนึ่งนี่ก็เป็น portrait เหมือนกันครับ portrait ถ่ายภาพบุคคล แต่มันจะมี story ก็คือเล่าเรื่องราว มันไม่ได้ไป close up ที่ใบหน้าอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีเล่าเรื่องราวว่าบุคคลเหล่านี้ก็อาจจะเป็นเผ่าอะไรเผ่าหนึ่งที่ ขี่ม้า เห็นไหมครับ ก็จะเห็นเป็นวิวทิวทัศน์ที่มันมีแต่แต่ความแห้งแล้ง เพราะฉะนั้นการเดินทางเดินทางที่ไวที่สุดก็คือใช้ม้าอะไรอย่างเงี้ยครับ เดินทางที่ไวสะดวก แล้วก็ มีนกเหยี่ยวมีอะไรด้วย น่าจะเป็นเผ่าที่ใช้เหยี่ยวในการล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเหยี่ยวเกาะอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขาก็คือเป็นงาน portrait แต่มันอารมณ์แบบถ่ายภาพแนวกว้าง ให้มีเล่าเรื่องราว เล่าเรื่องราวเสริมเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าจะชุด ชุด ชุดต่างๆ เผ่าอิน อารมณ์เหมือนอินเดียแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มีเหยี่ยวอะไรเป็น เป็นสำหรับเอาไว้เลี้ยงเพื่อที่จะล่าสัตว์หรืออะไรก็ว่ากันไป อันนี้เป็นคนไทยนะครับที่ถ่ายภาพภาพนี้ ลองไปหาดูได้ครับ ชื่อน่าจะชื่อ จะ เจตเจตนิพัฒน์อะไรเนี่ยครับ เจ เค Boy ผมเคยตามตามเขาอยู่ ผมชอบเว็บไซต์นี้มาก One Island ก็คือจะเปิดเปิดโลกทัศน์ของผม อันเนี้ย จะถ่ายภาพโดยพระเอกของภาพก็จะอยู่ประมาณกลางภาพหน่อย แล้วก็ที่เหลือๆก็นี่ก็จะเป็นเล่าเล่าตัวเสริม โดยมีการจัดตำแหน่งให้ให้อยู่ไม่อยู่ทับซ้อนกันจนมองไม่เห็น ไม่เห็นบุคคลด้านหลังอย่างเงี้ยครับ เขาจะอยู่แบบเยื้องๆกันหมดเห็นไหมครับ ตำแหน่งการวางการวางคนก็คือจะตัวเนี้ยจะเป็นตัวเอก แล้วที่มันเด่นขึ้นมาก็คือการมีม้าสีขาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วม้าตัวอื่นก็จะเป็นสีอื่น แล้วก็ชุดอะไร action ต่างๆอะไรเงี้ยครับ ดูอารมณ์เหมือนหัวหน้าเผ่า แล้วก็ มีวิวทิวทัศน์เข้ามาเสริม อันนี้ถ่ายโดยชัดลึกนะครับเนี่ย ไม่ได้ชัดทั้งภาพ ไม่ได้ถ่ายที่แบบชัดตื้นแบบนี้ โอเค สวยงามครับ เป็นภาพบุคคลที่ ที่กลุ่มบุคคลที่เล่าเรื่องราวออกมาได้สวยงาม แล้วก็ชัดเจน ว่าเขาอยู่ที่ไหน ทำไมเขาต้องขี่ม้า แล้วทำไมเขาต้อง เอ่อ เลี้ยงเหยี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปภาพนี้ ภาพนี้ก็คือ อารมณ์เหมือนถ่ายในสตูดิโอครับ น่าจะเป็นสตูดิโอแหละครับ ก็จะมี มีนกพิราบเอามาเป็นฉากหน้าเพื่อเล่าเรื่องราวเสริม แล้วก็โทนผิวของเขา แล้วก็โทนภาพโดยรวมก็จะอารมณ์เหมือนเหมือนโทนดำๆมืดๆดูมีความน่าค้นหา แล้วก็เขาเอามือ มาปิดมาทาบมาทำตรงนี้ด้วย ก็ทำให้ มันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายแค่หน้าตรงอย่างเดียว ก็หมายถึงว่าเอาสรีระต่างๆส่วนอื่นเอามา เอามาเสริมเอามาโค้ดเพื่อให้เราโฟกัสไปที่ใบหน้าของเขาได้มากขึ้น แล้วก็มีจังหวะที่นกพิราบบิน ด้วย หมายถึงว่าตอนนี้ยังไม่บินนี่กำลังจะบินแล้วนี่ก็บินอย่างเงี้ยครับ มันก็จับโฟกัสได้ แล้วก็ถ่ายภาพด้วยน่าจะ ไม่ไม่เชิงชัดลึกมาก แต่ก็ไม่ได้ชัดตื้นมากอะไรอย่างเงี้ยครับ จะมีฉากหน้าด้วยเล่าเรื่องราว โดยรวมก็คือภาพ portrait ภาพนี้ก็อาจจะอยู่กลางๆภาพหน่อย แต่โดยรวมแล้วมันเขาเรียกว่าสมมาตรอะครับ ซ้ายขวา โดยรวมแล้วมีความน่าสนใจสูง อารมณ์แววตาของนายแบบด้วยครับที่สื่อออกมา แล้วก็โทนภาพต่างๆ ทำให้มันดูแบบ ดูมีความน่าค้นหา ภาพนี้เป็นภาพขาวดำที่ผมชอบมากๆ ชอบมากๆ คือผมต้องเอ๊ะ มองแล้วมองอีก อันดับแรกเลยก็คือหนึ่ง เราถ่ายแบบมุมพระเจ้ากดลงมานะครับ สองคนนี้เขาโอบกอดกัน แล้วก็อาจจะใส่ชุดแหละ แต่ก็คือมองมุมเนี้ยมันทำให้รู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่ชุดอะไร แล้วก็ผม ผมมัดเปียที่ที่พาดหากันอย่างเงี้ยครับ มันดูแบบอารมณ์เหมือนฝาแฝด ดูตอนแรกแวบแรกก็คือเหมือนฝาแฝดที่ที่มีความกลมเกลียวอย่างเงี้ยครับ ที่เล่าเรื่องราวแล้วก็มีแค่เนี้ย ฉากขาวดำแล้วก็ผิว ผิว ผิว แล้วก็มีผมที่ม้วนอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นเหมือน infinity เหมือนวงกลมอะครับ เหมือน circle ที่ผสมผสานรวมกันอยู่ แล้วก็จัดองค์ประกอบแบบกลางภาพอย่างเงี้ยครับ มันดูสมส่วน ดูสมมาตร สวยมากๆครับ ภาพนี้ผมมองแล้วมองอีก เพราะรู้สึกว่ามัน มันเป็นมุมมองที่ที่น่าสนใจอะครับ ที่ที่ไม่ได้แบบมุมมองแบบแบบธรรมดาธรรมดาแบบเดิมๆที่เราเคยเห็นอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นถ่ายจากมุมสูงกดลงมา มีความน่าสนใจสูงครับ ภาพนี้ ภาพนี้ดูแบบ nature มากๆ ดูแบบเป็นธรรมชาติ ดูแบบมีดอกมงดอกไม้มี colorful มากๆเลยครับในภาพนี้ แล้วก็ตัวแบบก็คือนั่งอยู่บนเก้าอี้สีสีแดง โซฟาสีแดง แล้วก็มีดอกไม้มีอะไรเต็มไปหมด แล้วก็ผนังเป็นลายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วตัวแบบก็ดูแบบผ่อนคลายนิดๆ ใส่ผ้าโปร่งใสอะไรอย่างเงี้ย โดยรวมแล้วผมว่าพระเอกของภาพนี้เลยก็คือตัวแบบแล้วก็ลวดลายต่างๆ ที่อยู่ในภาพอะครับ สีสันทำให้ภาพดูน่าสนใจ คือเรามองแวบแรกนี่เราก็จะมองที่ตรงนี้เลย แล้วก็การจะการจัดองค์ประกอบภาพส่วนใหญ่ก็ก็ตรงนี้ก็คืออยู่กลางก็เหมือนราชินี โดยรวมแล้วตรงนี้ก็เสริมได้ดีนะครับ เอามาเสริมทำให้ตรงนี้ไม่มีน้ำหนัก ดูมีน้ำหนักมากขึ้น ดูไม่เบา ดูไม่โล่ง ดูไม่โจ้งเกินไป ฝั่งนี้ก็ balance กันได้ดี โดยรวมสวยครับผม แล้วก็นางแบบก็หันหน้ามามาที่กล้อง อันนี้จะเป็นภาพแนวซีเปีย แนวแบบเออใสๆแบบเคลียร์ๆอย่างเงี้ยครับ ฉากหลังก็ไม่ต้องฉูดฉาดมาก ก็กลืนกลมกลืนไปกับสี สีผมอะไรโดยอย่าง เรียบเนียนจัดแสงจัดเงาสวยงาม แล้วก็ถือนาฬิกา นาฬิกาที่เป็นนาฬิกาตัวใหญ่ๆหน่อยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จัดสรีระจัดการถือต่างๆ โดยรวมโทนผ้าใส่เสื้อผ้ามัดผมอะไร ดูเรียบสวยหรูประมาณนี้ครับ ภาพนี้ภาพนี้เด่นมากๆก็ตรงสีปาก สีปากแล้วก็มีกลีบดอกกุหลาบสีแดง ทำให้ภาพนี้มันดู ถ้ามีแค่คนธรรมดาอย่างเดียวอะครับ แล้วก็สีปากมันก็อาจจะดูเฉยๆใช่ไหมครับ แต่ทีนี้พอมีกลีบดอกกุหลาบมาด้วย มันก็เชื่อมโยงกับปากสีแดงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็การจัดเส้นสายของคน จัดองค์ประกอบอย่างเงี้ยครับ มันดูลงตัว นี่ก็ใบหน้าก็เข้าจุดตัดเก้าช่องพอดี ส่วนอันนี้ก็อยู่กลางเฟรมอยู่ครึ่งตรง เพราะฉะนั้นการถ่ายภาพบุคคลนะครับ เราเราไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตรงกลางอย่างเดียวก็ได้ อยู่อยู่ตรงจัดองค์ประกอบยังไงก็ได้ให้มันเข้าจุดตัดเก้าช่องอย่างนี้ก็ได้ หรือจะอยู่ตรงกลางก็ได้ แต่เพิ่ม texture เพิ่มลวดลายต่างๆให้ภาพดูมีความน่าสนใจมากขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ โอเค ภาพนี้น่าสนใจมากๆ ตกใจ ดูมีความแบบ realistic โอ้ เป็นหอยทากที่ที่ไต่บนใบหน้า แล้วก็มีการหลับตาอยู่ข้างหนึ่ง แล้วก็เปิดตาอยู่ข้างหนึ่ง แล้วก็ลวดลายผิวของเขาที่แล้วก็ปรับปรับโทนภาพให้มันดูมืดๆ ดูทึมๆ แล้วก็มีการเจาะจมูก เจาะปากอะไรเงี้ยครับ มันดูแบบ contrast กันสูงมาก ไม่รู้สิครับผมชอบมากๆเลยภาพนี้ ดูเป็นภาพ portrait ที่ ที่รวมเข้ากับ nature กับธรรมชาติได้ โดยมีสัตว์คือหอยทากไต่ขึ้นมา แล้วก็ texture ใบหน้าของเขา แววตาด้วยครับ เป็นภาพ close up บุคคลที่ดูน่าสนใจมากๆ ตรงหอยทาก แล้วก็พื้นผิวหน้าของเขา แล้วก็หอยทากจังหวะมันมันโอเค ถ้าเปิดตาสองข้างผมก็อาจจะ จะดูทั้งสองข้าง แต่พอมาเปิดตาข้างเดียว ผมก็จะโฟกัสตรงนี้ก่อน แล้วก็มาโฟกัสโดยรวมว่ามีหอยทากอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับ สวยครับภาพนี้ นี่ก็คือจัดองค์ประกอบแบบจุดแบบนั่นเลยนะครับ ถ้าเป็นบนดวงตาคือจะอยู่จุดตัดเก้าช่องพอดี ตรงนี้จะจะมีความน่าสนใจจะเป็นพระเอก เราจะเห็นแววตาของเขา แล้วก็โดยรวมของ texture ภาพต่างๆ เออภาพนี้ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพบุคคล ก็จะมี ภาพบุคคล แล้วก็มีชุดการแต่งกายต่างๆ เสริมเข้ามา มีอุปกรณ์ ต่างๆ เสริมเข้ามา อันนี้น่าจะเป็น เครื่องเล่นหนังหรือเปล่า เล่นหนังฟิล์มอะไรนั่นหรือเปล่า ไม่มั่นใจครับ แต่ชุดโดยรวมโทเปีย เป็นสีโทเปีย สีซีเปีย มันก็โอเคครับ สวยระดับหนึ่ง แต่ แต่ แต่ก็คืออาจจะไม่ได้ว้าวมากสำหรับผมเท่าไหร่ แต่ แต่มันก็คือสวยนะครับ นี่ก็คือเป็นภาพ portrait ที่ ที่มีความน่าสนใจ ภาพนี้ ภาพนี้จะเด่นในเรื่องของโทนขาวดำมากเลยครับ จะสังเกตเห็นว่า เด็กผู้ชายคนนี้เขาก็ใส่ชุดดำ พอชุดดำมันก็กลืนกับฉากหลังดำ แล้วดันมาอุ้ม อุ้มเป็ดสีขาวอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยตัด มันก็เลยมีความตัดกัน เราก็จะเห็นสีขาวของตัวผิวเป็ดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หันหน้าไปคนละฝั่ง แล้วก็ภาพนี้ก็ไม่ได้อยู่กลางภาพเพียวๆนะครับ อาจจะเยื้องๆมาอยู่ตรงจุดตัดเก้าช่องด้วย โดยรวมแล้วก็มีความน่าสนใจอยู่นะครับเนี่ย ภาพนี้ ภาพนี้ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพ portrait ภาพหนึ่งที่ ที่อาจจะใช้เทคนิคการตัดต่อเข้ามาเสริม ถ้าภาพนี้มันจะดูธรรมดาไปเลย ถ้าเขาเอา เอาลายจิ๊กซอว์เนี้ยมาต่อตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็จะเป็นภาพเหมือน ผู้หญิงอุ้มลูก แล้วก็มีฉากหลังเป็น เป็น เป็น เป็นโรมันกรีกอะไรเงี้ย เป็นเสากรีกโร โรมันแบบนี้ไป แต่ถ้าเอามาหยิบตรงเนี้ย มันก็ทำให้ภาพมันดูแบบ เขาเรียกอะไรอะครับ มันดูแบบมันซ้อนกันอยู่อะ มันมีสอง มันมีแบบมีมิติความลึกความตื้นความหนาความบางขึ้นมาครับ อารมณ์เหมือนกับว่าภาพเนี้ยจะสังเกตเห็นว่ามือตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ว่าไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้อยู่ใน ในนี้ละ ไม่ดู ไม่ได้อยู่ในจิ๊กซอว์ แต่เป็นการหยิบ หยิบป้ายของจิ๊กซอว์ที่ภาพตัวนี้ของเขาอะอยู่ อยู่ในจิ๊กซอว์ออกมา หยิบออกมา มันก็เลยทำให้ดูภาพมันดูมี layer มีการซ้อนทับกันอยู่อย่างเงี้ยครับ มันก็เลยสร้างความน่าสนใจให้ภาพว่า ให้ภาพมันมีอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ ผมมองแวบแรกผมมาดูที่นี่เลยครับ เพราะว่ามันเด่นมากๆ ก็จะเข้าจุดตัดเก้าช่องพอดีเห็นไหมครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเสริม ทำให้ภาพมีความน่าสนใจขึ้น แล้วก็การทำจิ๊กซอว์เนี่ย มันก็จะทำให้ดูมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเข้าไปอีก โอเค ภาพนี้ ภาพนี้แวบแรกผมนึกถึง ภาพวาด แนวโรมันแนวกรีกหรือแนวอะไรมะประมาณนั้นไปเลยครับ ที่เขาสวมชุดสวมอะไร แล้วก็มีการเอานิ้วแตะกันอะไรสมัยที่ที่เราเคยเห็นนะครับ ภาพของฝรั่ง ผมไม่รู้ว่าเป็นภาพอะไรแต่ก็คือนึกถึงพวกสมัยกรีกโรมันอะไรพวกนั้นเลย อันนี้น่าจะเป็นภาพที่เขากำลังสักอยู่หรือเปล่า สักลวดลายแล้วก็ถ่ายแล้วก็จัดจัดแสงจัดอะไรในสตูดิโออย่างเงี้ยครับ มีแสงส่องมาด้านนี้อะไรเงี้ย เพิ่มเพิ่มความน่าสนใจ ก็คงตรงชุดแล้วก็ลวดลายสักของเขาเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ภาพมีความน่าสนใจขึ้น โอ้ ภาพนี้ก็เป็นภาพ portrait ที่ อืม เป็นภาพ portrait ชนเผ่าอะครับ แล้วก็จะมี เอ่อ เครื่องแต่งกาย texture ลวดลาย แล้วก็การ การที่ การตรง ตรง ตรงริมฝีปากของเขาเนี่ยครับ ที่กว้างๆเนี่ยครับ ที่เขาเอาอะไรมาสวมใส่อะไรอย่างเงี้ย เพื่อ เพื่อเป็นการ ดู อ่า ตาม ตามความเชื่อของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยรวมแล้วผมว่า มันน่าสนใจตรง ตรง texture ตรงเสื้อ ตรงชุดอะไรต่างๆ พวกนี้แหละครับ ที่เป็นชนเผ่าของเขา ที่เขาสวมใส่อยู่ อันนี้น่าจะเป็นภาพสุดท้าย ภาพสุดท้ายก็คือ ผมมองภาพนี้แวบแรกก็คือ มันจะเป็นกลุ่มคนตรงเนี้ย นี่คือพระเอกของภาพก็คือตรงใบหน้าของเขาแต่ละคน ที่โฟกัสมองมาที่กล้อง แล้วก็จ้องมองเข้ามาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ลวดลาย texture โทน อารมณ์ ให้ความรู้สึกแบบ เอ่อ เอ่อ ดู ดูลึกลับ ดูเหมือนกับน่าค้นหา ดูเหมือนกับ แววตาที่จ้องผ่านมาให้ความรู้สึกหลายๆอย่าง แต่มัน มันไม่ได้เหมือนอารมณ์ที่ ที่ดูร่าเริงสดใสอะไรเงี้ยครับ มันจะมีดูมีความเศร้าๆ มีการสู้ชีวิต หรือดูมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนกับว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะในแววตาของเขาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็พร้อมที่จะสู้กันต่อไปอะไรเงี้ย โอเค โดยรวมแล้ว โดยรวมแล้วถ้าภาพที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ ถ้าภาพไอเดียผมชอบภาพนี้ ไอเดียนะครับ แต่อาจจะไม่ว้าวมาก ที่ผมว้าวสุดๆก็คือภาพนี้ครับ ดูเหมือนง่ายแต่สวยมากๆ สวยจริงๆครับ หมายถึงว่าลวดลายอะไรต่างๆ การจัดองค์ประกอบต่างๆ ดูแล้วลงตัว และอีกภาพที่ผมชอบมากๆเลยก็คือภาพนี้ ภาพนี้ชอบตรงที่ว่ามันมีความตื่นเต้น ตื่นเต้นของหอยทากที่มันไต่ เพราะผม ผมบอกเลยถ้าเอามาไต่หน้าผมนี่ผมหยีมาก ผมโคตรกลัวเลย มันก็เลยพอมาไต่ตรงใบหน้าคนอย่างเงี้ยครับ แต่ดูแล้วไม่น่าจะตัดต่อครับ น่าจะเป็นภาพจริงที่เอาหอยทากมา มา มาวางตรงใบหน้าคนแล้วก็ถ่าย และน่าจะนอนถ่ายด้วยครับ เพราะว่าถ้าเรายืนถ่ายตรงๆอะครับ หอยทากมันตกแน่ แล้วก็ ทรงมันไม่น่าจะสวยขนาดนี้ เพราะฉะนั้นภาพเนี้ย ตัวแบบต้องนอน แล้วก็เอาหอยทากมาวางบนใบหน้า แล้วก็รอจังหวะให้มัน มันไต่สวยๆ แล้วก็ค่อยถ่ายรูปภาพนี้ครับ คนก็จะอยู่ด้านบน ถ่ายลงมาประมาณนี้ นี่ก็คือเทคนิคการถ่ายภาพของแต่ละอย่าง เห็นไหมครับว่าถ้าเราเรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์ภาพ เราฝึกวิเคราะห์ภาพเป็นอย่างเงี้ยครับ เราก็จะนึกภาพออกว่าเวลาเราจะไปถ่าย portrait ของคนบางคนนะครับ เราจะไปทางไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูภาพ portrait ของผมบ้างดีกว่า วันนี้มาดูฝีมือบ้านๆในการถ่าย portrait ของผมในเมื่อสมัยก่อนมากๆเลยนะครับผม ผมเป็นคนที่ไม่เก่งด้านการถ่ายภาพ portrait ถ่ายภาพบุคคลเลยนะครับ เพราะว่าผมเล่าเรื่องราวไม่ค่อยเก่ง แล้วก็สื่อสารอารมณ์ไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยครับ แต่ผมก็เคย ก็เคยไปถ่ายภาพต่างๆ เอ่อ โดยขอ ขอเขาถ่ายภาพ ขออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้ภาพมาประมาณหนึ่ง โอเค เรามาดูกันเลยเนาะ อันนี้ ภาพสมัยเก่าของผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ เอ่อรุ่นน้องของผมชื่อไอ้หน่อง มันก็จะดูห้าวๆหน่อย แล้วก็จะมีฉากหลังเป็น ผมชอบฉากหลังสีเหลืองตรงนี้มากอะครับ แล้วก็เอาเขาเข้ามาในจุดตัดเก้าช่องประมาณนี้ครับ ส่วนภาพนี้ ภาพนี้ก็เป็นภาพ portrait ของผมเอง ที่ผมอยากจะสร้างให้มันดูมี movement ดูที่ดูมีการเคลื่อนไหวไปมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยก็เลยถ่ายภาพให้มันมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวซ้ายขวา แล้วก็มีขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เก็บภาพนี้ออกมา มันก็ได้เป็นภาพนี้ออกมา ถ่ายโดย shutter speed ต่ำ มันก็จะได้ภาพที่มีความเคลื่อนไหวประมาณนี้ครับ ภาพนี้เป็นภาพลุงคนหนึ่งที่เอ่อที่ขอเขาถ่ายอะครับ แล้วก็เอามาปรับโทนให้เป็นขาวดำ ผมชอบแววตาของลุงที่สื่อสารออกมา แล้วก็ลวดลาย texture ต่างๆ ริ้วรอยสีผมอะไรต่างๆของเขามากๆ ภาพนี้ก็เป็นเป็นภาพยายคนหนึ่งที่ขายยาหม่องอยู่ที่อยู่ที่เกาะเกร็ด ผมชอบรอยยิ้มของยายมากๆ รอยยิ้มยายแววตาต่างๆ มันสื่อสารออกมาได้น่าสนใจมากๆ อันนี้ภาพนี้ผมชอบมาก เป็นภาพ portrait ที่ผมชอบ อันนี้ก็เป็นภาพ portrait ในการตัดต่อของผมก็คือถ่ายภาพแล้วก็เอาภาพมาแปะแล้วก็ถ่าย โดยไม่ให้เห็นหัวแต่ให้หัวอยู่ข้างล่างอะไรประมาณอย่างนี้ครับ ในสมัยก่อนที่ผมคิดผมคิดได้แค่นั้น อันนี้ก็เป็นภาพสมัยละอ่อนของผมเลยแล้วครับผม ตอนนี้ผมแก่เยอะมากแล้ว อันนี้ก็จะเป็นภาพ portrait ตอนอาบน้ำตั้งกล้องถ่ายโดยตั้งใจจะให้หยุดความเคลื่อนไหวเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็คือเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีหยดน้ำหยดตรงนี้ครับ นี่ก็คือถ่ายด้วย shutter speed สูง แล้วก็เปิดแฟลชถ่ายด้วยครับ จะเรียกว่า portrait ไหมก็ไม่รู้ แต่มันเป็นภาพที่เป็น close up อย่างหนึ่งตอนอาบน้ำครับ แล้วก็จะมีสระหัว อันนี้ก็จะเป็นภาพ portrait แนวแนวแนวแต่งนะครับ ให้มันมีมีแค่แววตาแล้วก็มีลวดลายของของดินแตกเข้ามาเข้ามาอยู่ในผิวหน้าอะไรประมาณอย่างนี้ครับ เพื่อทำให้ภาพมันดูมีความน่าสนใจก็คือดวงตาสะท้อนอะไรบางอย่างอะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ portrait ง่ายๆของผมสมัยนั้น อันนี้เป็นภาพ portrait ของลุงคนหนึ่งที่เขาขายกาแฟ ผมชอบตรง background ด้านหลัง texture ต่างๆ ตอนนี้ลุงลุงท่านนี้เสียไปแล้วนะครับ อยู่ที่ตลาดคลองหลวงแพ่ง แต่ตอนนี้เหมือนไม่ได้ขายกาแฟละ แล้วก็ลุงเขาก็เสียไปแล้วด้วยภาพนี้ ผมเคยมีความคิดว่าอยากจะเอาภาพนี้ไปให้ญาติๆของเขาได้เก็บเอาไว้ แต่ผมก็ไม่ได้ไปที่คลองหลวงแพ่งอีกประมาณนี้ครับ ผมพอทราบข่าวว่าลุงแกเสีย ซึ่งสมัยนั้นผมชอบไปที่ตลาดคลองหลวงแพ่งมาก เพราะเป็นตลาดที่แบบแบบ local มากๆครับ ไม่ค่อยมีใครนิยมไป สมัยที่ผมไปคือเหมือนไปเปิดเปิดตลาดไปทำให้เขารู้จักถ่ายรูปเอามาลงอะไรเงี้ยทำให้มีคนรู้จักมากขึ้น ภาพนี้อยู่ที่เด็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เขาถ่ายอยู่ที่แถว ถนนริมรถไฟอะครับ แล้วก็เขาเห็นผมถ่ายรูปเขาก็เลยบอกว่าพี่พี่พี่ขอถ่ายรูปหน่อย แล้วเขาก็จัดมาถ่ายรูป แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าน้องสองคนเนี้ย โตไปแค่ไหนแล้วนะครับ แต่ผมก็ชอบชอบอารมณ์สีหน้าแววตาต่างๆของเด็กพวกนี้มากๆ ป่านนี้ก็น่าจะเติบโตเป็น สาวเป็นหนุ่มกันหมดแล้วอะครับ ตอนนี้ เพราะหลายปีมากๆแล้ว น่าจะสิบกว่าปีที่แล้ว ภาพนี้ก็คือ เป็นภาพคุณยายที่เขาขายขนมจีนน้ำเงี้ยว อยู่แถวในตอกในซอยของอืม จำไม่ได้ แต่รู้รู้ว่าเป็นซอยที่ คือผมอยู่กรุงเทพมาเกือบยี่สิบปี ผมไปถ่ายเกือบทุกเขตทุกอำเภอทุกทุกเขต ของกรุงเทพเลยนะครับ ผมไปตลอดถ่ายรูปทั้งแนว street แนว แนว life แนววิถีชีวิต แนว texture แนวอะไรผมไปมาหมด แล้วก็ภาพนี้ก็เก็บภาพของยายได้ตอนยายตัก ภาพนี้ขอเขาถ่ายครับ ผมชอบ texture เบื้องกาว background ข้างหลังที่มันเป็นกระหล่ำกระหล่ำปี แล้วก็ขอเขาถ่ายรูปภาพนี้เขาก็ถ่ายตอนเขากำลังทำงานพอดีก็ได้ action มา มี มีพี่เขาสวมหมวกสวมอะไรอย่างเงี้ย เห็นลวดลายเห็นใส่เสื้อผ้า แล้วก็มีฉากหน้าเป็นตะกร้าผักอย่างเงี้ยครับ เล่าเรื่องราวเสริมเข้าไป ประมาณนี้ครับ อันนี้คือ ภาพบางส่วนของผม แต่จริงๆมีเยอะมากๆ แต่ผมเพิ่งดาวน์โหลด เพิ่งไปก๊อปก๊อปก๊อปมาวางไว้ในโฟลเดอร์นี้ให้ โอเค เพราะนั้นก็คือ อยากจะบอกว่าการถ่ายภาพ portrait มันก็มีเสน่ห์ของมันนะครับ แล้วถ้าเราถ่ายสวยๆ จัดองค์ประกอบดีๆ แสงลงตัวอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีความน่าสนใจสูง แล้วก็ถ้าภาพ portrait ถ้ามีองค์ประกอบใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆ หรือ เรื่องราวใหม่ๆ ที่นำมานำเสนอครับ มันก็จะดูน่าสนใจอย่างเงี้ยครับ อย่างภาพมุมเนี้ยผมชอบชอบตรงมุมมุมในการถ่าย เพราะโดยรวมแล้วก็คือ เอ่อมันก็ไม่ได้ยากมาก ก็มีการ balance กันระหว่างผิวแล้วก็ ผมผมที่ถักเปียถ้าปล่อยผมยาวมันก็จะไม่มีความน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ภาพนี้ที่ผมชอบมากๆก็คือภาพนี้ น้อยครับ ผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละที่เอาหอยทากมาไต่บนใบหน้าอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยสร้างความน่าสนใจให้ portrait ของเรามันมีอะไรมากกว่าเดิมมากขึ้น แทนที่เราจะสวยๆงามๆผิวใสๆหน้าเคลียร์ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมาดูแล้วมันมีเรื่องราวมี story อะไรมากกว่าเดิมอีก โอเค วันนี้ก็จบประมาณนี้ครับสำหรับ ฝึกวิเคราะห์ภาพในการถ่ายภาพ portrait ในหัวข้อ portrait หรือภาพบุคคลนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆของช่อง AiSarn ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ฝากใน playlist ของเอ่อรู้แล้วบอกต่อด้วยด้วยละกันนะครับผมในส่วนของ AiSarn รู้แล้วบอกต่อ ก็จะมีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดที่เกี่ยวกับสิ่งที่ผมรู้อย่างเงี้ยครับ ก็จะเอามาบอกต่อในนี้ ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ หัวข้อมันอาจจะหลักๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดต่อภาพและโปรแกรมการถ่ายภาพอะไรต่างๆก็ว่ากันไป อารมณ์เหมือนการการแนะนำการสอนการบอกกล่าวกันแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ ยังไงก็ถ้าโอเคถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆด้วยนะครับ เพราะว่าการกดถูกใจของเพื่อนๆจะทำให้คนอื่นๆสามารถเห็นคลิปนี้ของผมได้มากขึ้นไปอีก โอเคครับ วันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ